ขออนุญาตกรี๊ด เรื่องนี้ยากนะ
<laughs> ยาก
เราเลยตะมูตะมีอะไรอย่างงี้ขอสมัครเป็นตัวแม่เราขายสวยเนาะเราไม่ได้ขายขำ
อ๋อ กบดูนางงาม กบอยากเมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กบอยู่กับน้องเชอรี่เนาะกับรายการกบดูนางงา
นางงาม
มโอเค ต้องบอกว่าวันนี้เราอยู่กับคนที่ชื่อว่าเชอรี่เพ
เชอรี่พิงค์นะคะ
ง สวยมากดูก่อน สวยเป็นมิสแกรนด์นครนายกปีล่าสุด
ใช่ค่ะมิสแกรนด์นครนายก 2023 นะคะเชอรี่พิงค์พัชริดาพูลศักดิ์วรสารค่ะ
ถามก่อนหน้าก็สวยขนาดนี้เสียงหวานอะไรขนาดนั้นคะถามก่อน
<laughs>
ทำไมเสียงเธอเพราะอะไรขนาดนี้
ไม่มันก็เป็นแบบว่าตามลุคตามอะไรแต่ถ้าจะให้เปรี้ยวแซ่บมันก็จะเป็นอีกลุคนึงแต่ว่าวันนี้มาแบบเบาๆนะเฉียวๆนิดนึงใช่
เออ อ่า เบาๆ นี่เบาแล้วเหรอ
เบานะคะ
เออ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  น้องสาวบอกว่าเบา ไม่เบานะคะทุกคนเชอรี่เธอเป็นคนที่คนสวยคนหนึ่งเป็นนางงามที่สวยคนหนึ่งแล้วก็เสียงหวานจริงเสียงเพราะนั่นเองนะโอเคแต่เชอรี่แอบเมาลงรูปเชอรี่ไปในแต่ละเพจในเพจของพี่กบเองหรือว่า
ขอบคุณมากค่ะ อ่า ค่ะ
ใน IG TikTok เนี้ย
อ่า
แล้วก็ในกลุ่มนางงามเขาบอกคนนี้สวยจังทุกคนชมว่าสวยแต่เขาบอกว่า
อ่า
คางยาว
โอ้โหอ่ะก็ใช่เพราะว่าจริงๆ
ตัวจริงตัวจริงไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะ
จริงๆหน้าหนูจะเป็นคนหน้า
เป็นหน้าลูกวีทรงคาย
ทรงไข่หน้าทรงไข่ใช่เป็นทรงรีแต่ว่าด้วยความที่มันยาวมันเรียวไปหมดมันเลยแบบบางทีแต่งบางทีมันอยู่ที่เทคนิคการแต่งหน้าถ้าแต่งหน้าให้มันแบบว่าหน้าสั้นอ่ะมันก็จะดูแบบหวานๆแบ๊วๆแต่ว่าวันนี้เรามาแบบเฉียว
ใช่ ทุกคนว่าในรูปมันยาวกว่าตัวจริงเพราะว่าตัวจริงเชอรี่ไม่ได้ขนาดนั้นตัวจริงหน้าสมส่วนนะแล้วสวยนี่บอกเลยเพราะว่าทุกคนน่ะชอบเชอรี่บอกคนนี้สวยมากสวยมาก
ๆอ่าใช่ อืม อืมขอบคุณ
ก็จะบอกทุกคนว่าถ้าเจอตัวจริงเชอรี่เข้ามาทักได้
อ่าใช่มาเจอตัวจริงนะคะ <laughs> จะพูดยังไงดีว่า
เธอที่เจอที่งานใครไปงานมิสแกรนด์ใช่ไหมเข้ามาทักเชอรี่ได้แล้วจะเห็น
ไม่ใช่ หนูสวยหนูสวยตรงปกหนูสวยตรงปกนะคะ
ตรงปกอันนั้น
ตรงปก
<laughs> ตรงปกคือตรงปกจริงตัวจริงสวยสวยตรงปก
ตรงปกอ่าพูดอย่างนี้ดีกว่า
confirm เลย
ใช่
บอกเลยว่าพอพี่กบเห็นเชอรี่ครั้งแรกตอนประกวดนพมาศของมิสแกรนด์นครนายกจำได้ไหมถ้าบอกเธอเป็นใครทำไมเธอสวยจัง
อ่าใช่ใช่ใช่อยู่นคร จำได้จำได้จำได้เพราะทุกคนแบบว่าเออคนนี้คือใครคนนี้คือใครเพราะว่าเป็นหน้าใหม่ของครอบครัวแก่นด้วยค่ะ
เออ ฉันก็ ใช ใช่แล้วก็แบบอุ๊ยคนนี้สวยจังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งสวยจริงทุกคนฝากติดตามด้วยแต่สวยอย่างเดียวไม่พอ
อ่า
พร้อมจะเป็น star ของบอสไหมคะเชอรี่
พร้อมแล้วค่ะคำว่าสำหรับเชอเชอมองว่า star ของบอสที่บอสกำลังตามหาไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวไม่ใช่แค่ฉลาดอย่างเดียวแต่สามารถต่อยอดแล้วก็ทำกำไรให้กับองค์กรได้แล้วเชอเชื่อว่าเชอสามารถเป็นคนนั้นได้ค่ะ
เพราะอะไรเอ่ยใครก็พูดได้สิเธอแต่ยังไงพี่กบเห็นมากับตาตอนห้องดำทำยังไงเหรอ
ใช่ อ่ะ จริงๆทำให้สุดไปเลยดีกว่าคือเป็นตัวเองดีกว่าเป็นตัวเองในรูปแบบที่ดีที่สุด
ฉากพรีเซนต์น้ำหอม อ่า
ให้มันเป็นธรรมชาติแล้วก็ทำให้ทุกๆคนเห็นว่าเออเราเหมาะที่จะเป็นมิสแกรนด์ใช่ค่ะ
อ๋อ ยปังจริง
แต่ว่าหลักสำคัญเลยก็คือแบบอย่าทิ้งความเป็นตัวเองเชื่อมองว่าตรงเนี้ยมันสำคัญถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับมากเกินไปเนี่ยมันจะดูแบบมันจะดูรู้และใช่
สุดท้ายเนาะ เพราะสุดท้ายถ้าเราแบบเราไม่ใช่ตัวคนอย่างนั้นเราทำมากเกินไปสุดท้ายมันจะหลุดได้
ใช่ใช่ มันจะล้นแล้วมันก็ทุกคนก็จะแบบเออรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเราใช่ค่ะ
อ่า มันไม่ใช่ ใช่เป็นตัวเองให้ดีที่สุดเป็นเบอร์ the best version แล้วกันเนาะของตัวเองแต่จะบอกว่าจริงๆที่แอบบอกว่าเห็นห้องดำอ่ะเห็นเชอรี่หวานๆอย่างเงี้ยเธอให้นางเซ็กซี่นางก็เซ็กซี่มาก
ใช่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 ค่ะ เซ็กซี่ได้จริงๆแค่บอกมาเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าแบบแค่บอกมาเลยว่าอยากให้เป็นแบบไหนเชอสามารถทำให้แบบ
อา
ปุ๊บแบบแค่กระดิกนิ้ว่ปุ๊บเปลี่ยนได้เลย
คือจะบอกว่าครบทำได้ทุกอย่างแต่บุคลิกอาจจะไม่ได้เปรี้ยวอะไรขนาดนั้นแสดงว่าเราอ่ะเป็นคนที่พร้อมทำงานพร้อมใช้ทำอะไรก็ได้
ใช่ ใช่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 ค่ะ ถูกต้องคำว่าพร้อมใช้นี่คือถูกต้องเลย
อ่า แน่นอนถ้างั้นทุกคนเป็นกำลังใจให้เชอรี่ก่อนแต่ว่าเชอรี่มาคุยกับพี่กบครั้งเนี้ยไม่ได้มาคุยแค่นี้เราจะมีช่วงคำถามง่ายๆจอยๆคนคนหนกมาถามกันงั้นเดี๋ยวเจอกันเลยตื่นเต้นไหม
<laughs> อ่า ตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
งั้นไปเลยโอเคตะกี้อาจจะบอกว่าระหว่างที่จะพักเบรกเนาะก็มีความอัดโดยที่ไม่รู้ตัวก็เมามอยหอยสังกันไปนะคะทุกคน
อ่า ค่ะ
โอเคมาถึงช่วงคำถามที่ถามนางงามทุกคนอยู่แล้วคำถามง่ายๆไม่มีอะไรยาก
อืม มาพร้อมตอบพร้อม
พร้อมไหม ว่าถ้ามันแน่ว่ะ
มาค่ะ
เธอมันแน่นะเชอรี่พิง
แน่มาตลอด
แน่ตลอดคำถามแรกเริ่มเลย
มา
ทรงแอร์หรือ daddy
Daddy
เพราะอะไร
เราชอบคนแบบอบอุ่นแต่ก็ดู
โอ้ย
มีความแบบ ตูโตใช่
อ่า
ใช่แต่ว่าแบบก็แบบเอ็นดูเราเลยตะมุตะมีอะไรอย่างงี้ใช
โอเค่ สีชมพูหรือว่าสีดำ
ชมพูค่ะเพราะว่าเราเป็นเชอรี่พิงค์เราก็ต้องชมพูอยู่แล้ว
เพราะอะไรคะ อ่าโอเคคาเฟ่หรือว่าร้านอาหาร
คาเฟ่แล้วกันค่ะคาเฟ่
เพราะอะไรเอ่ย
ชอบไปถ่ายรูปกรุบกริบกินกาแฟทำคอนเทนต์ใช่ทั่วไปของสาวๆ
อืม ทำคอนเทนต์อะไรเอ่ยปกติ
จริงๆก็คอนเทนต์แบบเออเราแบบไปคาเฟ่แล้วแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยเราก็จะถ่ายเก็บไว้ว่าเออเรามาที่นี่กินเท่ากินที่นี่กินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบ
อืม อารมณ์รีวิวใช่ไหมอ่า
เออเหมือนเออเป็น feel แบบเก็บคาเฟ่ไปทีละที่อะไรเงี้ยอย่างในกรุงเทพเงี้ยก็จะไปย่านอารี ย่านพระรามเก้าอย่างเงี้ยคือคาเฟ่เขาก็จะเยอะเราก็จะไปเก็บแล้วก็ไปแต่งชุดสวยๆแบบ
อื ม แล้วก็ทำฉ่ำของเราอะเนาะ
ฉ่ำๆใช่ไม่มีอะไร
เรามันตัวจริงตัวแม่อยู่แล้ว
ตัวแม่ <laughs> ขอสมัครเป็นตัวแม่ด้วยนะคะ
อ่ะได้สิขาเออ ตัวแม่กับตัวปังอ่ะ
เราก็ต้องตัวแม่อยู่แล้วสิคะตัวแม่จะแคร์เพื่อ
เออ เออ ไม่ต้องแคร์
ใช่
ตลกหรือว่าสวย
อ่าเราขอสวยละกันเพราะว่า
อ่า
เราขายสวยเนาะเราไม่ได้ขายขำ
เออแล้วปกติเธอก็ขำเห็นเนี่ย <laughs> สวยด้วยขำด้วยหนังหรือซีรีส์
ซีรีส์ละกันค่ะหนูอยากเล่นซีรีส์ของมิสแกรนด์มากเลยนะคะตอนนี้
เอ้ ยอยากเล่นซีรีส์กับบอสถูกไหมกับพี่อิงฟ้าแน่เลย
ใช่อยากเล่น ใช่อยากเล่นซีรีส์กับพี่ๆมิสแกรนด์ทั้ง10คนเลยใช่
โอเคหมอลำแล้วก็ลิเก
หมอลำเท่านั้นค่ะเพราะว่าหนูพร้อมจะไปเซิร์ง
อาโอเค
หน้าเวที่ พร้อมเปิดผ้าม่านกัน
ลองหมอลำได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> แต่
<laughs> แต่พร้อม
ว่าหนูเต้นได้หนูรำได้หนูก็จะแบบไปเซิร์ง
อ่า พร้อมเซิร์งหน้าเวทีอยู่แล้วใช่ไหม่
ใช
คำถามต่อไปคำเด็ดมาก
ยังไง
คนสวยหรือคนเก่ง
อืม เก่งละกันเพราะว่าความสวยมันสามารถเติมมันสามารถแต่งได้แต่ความ
เก่งเพราะอะไร อืม
สวยในที่เนี้ยมันแบ่งออกเป็นหลายอย่างเนาะสวยจากภายในสู่ภายนอกสวยจากการกระทำแต่ความเก่งเนี่ยเราจะต้องพัฒนาแล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้เข้าหัวเราตลอดเวลาแบบว่าไม่หยุดพัฒนาอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม ง่ายๆเลยคือเราไม่สามารถเก่งได้ในวันเดียว
ใช่เราต้องฝึกฝนใช่เราต้องฝึกฝนเราต้องพยายามมัน
เราเก่งใช่ อืม
ไม่มีใครสามารถที่แบบเออตื่นมาอีกวันหนึ่งเราแบบเก่ง expert ทุกอย่างใช่
เก่งขนาด แต่ความสวยมันมีความสวยหลายแบบเนาะแล้วก็
หลายแบบใช่
เราสามารถเพิ่มเติมความสวยได้แน่นอน
ถูกต้องค่ะ
อีกคำถามหนึ่งส้นสูงหรือว่ารองเท้าแตะ
ส้นสูงอยู่แล้วค่ะเพราะทุกวันนี้ก็สับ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 ไม่ยั้งเลยค่ะ
เออ เดทสั้นหรือว่าเดทยาว
หนูขอเดทสั้นละกันเพราะว่าหนูขาสวยขาเรียวหนูก็อยากจะโชว์เรียวขาให้ทุกคน
เพราะอะไรคะ อ่า นี่วันนี้โชว์เรียวขาสวยเออไม่ได้หน้าสวยอย่างเดียวเรียวขาสวยด้วยนะคะตรง่นี้และอีกคำถามหนึ่ง
อ่าใช มายังไง
ดาราหรือว่านักร้อง
ดาราเท่านั้นค่ะรุกดาราสาวก็ต้องหนูแล้วไหมมันจะเฟมัสไหมล่ะ
เอ อสวยหวานขนาดนี้เลิศและอีกคำถามหนึ่ง <laughs> ผักหรือว่าเนื้อ
ผักค่ะเพราะว่าตอนนี้เป็นคนจริงๆเป็นคนชอบกินผักอยู่แล้วแล้วก็
อืม
มันแบบว่าไม่อ้วนด้วยใช่
อ๋อน้ำส้มหรือน้ำแดง
น้ำส้มค่ะน้ำนางเอก
<laughs> ก็ขอร้องหน่อยสิ
ขออนุญาต
หัวเราะเป็นนางเอกไหม
เป็นนางเอกค่ะ
<laughs> นางเอกก็นางเอกและอีกคำถามหนึ่งมาดามกิ๊กหรือพี่ปลาย
ขออนุญาตกรีด
<laughs> ให้เธอเลือกเออ
ก็ต้องมาดามกิกซี่คุณแม่ของหนูสิคะใช่แต่ว่าจริงๆก็รักพี่ปายด้วยพี่ปายก็เป็นเหมือนแม่อีกคนนึงใช่แต่ว่า
เออ เออใช่
พี่กิ๊กด้วยความที่เป็นพีดีแล้วก็เราจะคุยกันเยอะใช่จะทำงานด้วยกันเยอะมากกว่าก็เลยแบบเออรักแม่กิ๊กแต่ก็รักแม่ปายเหมือนกันนะคะ
อ้าว รักทั้งคู่ถามสุดท้ายของวันนี
รักทั้ง อ่ะมา
้ ถามว่ามงใหญ่หรือท็อป5
มองใหญ่เท่านั้นค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเราจะไปอินเตอร์เท่านั้นค่ะเราจะไปเวียดนามค่ะ
อ๋อหน้าตาก็ดูแบบจับใจเวียดนามอยู่นะเออสวยหวาน
ลง เปิดตลาดเวียดนามใหม่อะ
แน่นอนสวยฉ่ำปังเวอร์ โอเค
ได้ไหมแม่ค่ะ
อ่ะพี่ถามได้มากพี่ถามเชอรี่ไปเยอะแล้วสุดท้ายพี่มีคำถามหนึ่งที่ไม่ใช่คำถามให้ choice เลือกนะ
อ่า
คำถามเชอรี่ว่าเนี่ยเราจะเข้ากองอยู่แล้ว
ค่ะ
ทุกคนชอบบอกตัวเองพร้อมพร้อมพร้อม
อืม
แต่เชอรี่บอกแฟนๆให้เข้าด้อมเราหน่อยเราพร้อมเราจะเอาอะไรไปจับใจแฟนๆแล้วก็จับใจบอสหน่อยบอกเขาหน่อย
ก็ตอนนี้ทุกคนก็เตรียมตัวเข้ากองรวมถึงเชอด้วยนะคะแล้วก็อยากจะให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะเข้ามาติดตามเชอเนาะเพราะว่าเชอก็เป็นน้องใหม่แล้วก็หน้าใหม่ด้วยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักแต่ว่าถ้าได้รู้จักแล้วรับรองว่ารักแน่นอนค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณน้องเชอรี่มากนะครับฝากเชอรี่พิงค์ของเราด้วยมิสแกรนด์นครนายก 2023 นะครับแล้วก็เจอกันเทปหน้านะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะอย่าลืมเข้าด้อมหนูนะ
บ๊ายบายครับ อย่างที่เชอรี่พิงค์บอกนะฮะทุกคนว่าอย่าลืมเข้าด้อมของเชอรี่พิงค์ของเรามิสแกรนด์นครนายก เห็นไหมฮะทุกคนได้พูดคุยกับน้องต้องบอกว่าน้องเป็นคนที่มีเสน่ห์สวยแล้วก็น่ารัก ยิ่งเวลาพูดด้วยยิ่งรู้สึกเพลิน ฉะนั้นแล้วใครมีโอกาสได้เจอเชอรี่พิงค์เข้าไปทักทายเข้าไปให้กำลังใจน้องได้ที่สำคัญนะ นี่แปะให้เลยอย่าลืมเข้าด้อมของเชอรี่พิงค์ทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับเทปนี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า